คนที่มีประกันสังคมอยู่แล้ว สามารถทำบัตร สามสิบ บาทรักษาทุกโรคได้นะคะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาพูดถึงบัตรทองหรือบัตร สามสิบ บาทรักษาทุกโรค สามารถทำได้ที่โรงพยาบาลของรัฐใกล้บ้านท่าน และศูนย์บริการสาธารณสุขตามตำบลที่ท่านอยู่ ในวันเวลาข้าราชการค่ะ คนที่มีประกันสังคมอยู่แล้วสามารถทำบัตร สามสิบ บาทรักษาทุกโรคได้นะคะวิธีทำก็ง่ายค่ะ
วิ
แค่ถือบัตรประชาชนไปพร้อมกับสแกนหน้าต่อเจ้าหน้าที่ตามวันและเวลาดังกล่าว แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ
ขอให้
เพื่อนๆรีบไปทำกันนะคะ เผื่อเราป่วยฉุกเฉินขึ้นมาจะได้รักษาโรงพยาบาลไหนก็ได้ จังหวัดไหนก็ได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ